สวัสดีครับผมวันนี้ เราได้มาสวนมาตัดหน่อไม้ครับระเบียดมกหน่อไม้ พาอ้ายมาน้องมา ตัดหน่อไม้อยู่สวนน้ำเดียวเด้อครับเด้อนี่ สวนก็จะหกได้ดอก หน่อไม้เลี้ยงครับอันนี้ปลูกไว้พอได้กินนี่แหละ สี่ห้าก่อ นี่ครับนี่ ออกงามๆเลยเด้ ออกหลายอยู่ นี่ครับนี่ที่นี่ก็สองหน่อหน่องามๆเลย นี่ครับนี่ การ โอ้ได้การสองหน่อนี่ก็ดี นี่ครับนี่ เฮ้ยเบิกก่อนนี่ดู โอ้ทมเลยเห็นเหี่ยวแล้วนี่ โอ้เหี่ยวมาละ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ เหี่ยวมาละ นี่ครับพี่น้องนี่หน่อไม้นี่เหี่ยวมาละ นี่ครับไอ้น้องหน่อไม้ของเฮาก็พอได้กินแล้วล่ะ เดี๋ยวซ่อม บองมันก่อนครับเดี๋ยวก็เก็บเสื้อถุงกับมือ ซ่อมแล้วแล้วครับก็เก็บเสื้อถุงนี่แหละมือ นี่ครับไอ้น้องนึ่งหน่อไม้เฮากับหมกหน่อไม้เฮา เดี๋ยวจะไปแกะกินน้ำเดียวครับ อู้แกะออกมาหอมขนาดครับนี่เป็นแต่กินแท้ มาเด้อทุกคนเด้อ มาครับทุกคน เรื่องคำเข้าคุยกับคักคนครับนี่มาเด้อทุกคนเด้อ